สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตก็พามาทำมะเขือยาวผัดหมูสับนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูส่วนผสมเลยเนาะ ก็จะมีมะเขือยาวที่เราเตรียมไว้นะครับ หมูสับโหระพานะครับ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆเดี๋ยวโอ๊ตปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับ จะได้ไม่ลืมกันเนาะ เสร็จแล้วเรามาใส่น้ำมันนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันเยอะหน่อยเนาะ พอดีเราจะต้องทอดมะเขือที่เราเตรียมไว้ก่อน เราจะไม่ต้ม เราจะไม่ลวกนะ เพราะเดี๋ยวดำ มะเขือนี่ก็ผ่านการแช่น้ำเกลือมาแล้วนะครับ มันจะทำให้มะเขือไม่ดำนะครับ ทอดให้เขาพอสุกนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เตรียมจานไว้ แล้วเราก็จะตักเขาขึ้นเลยนะครับ ตักขึ้นมาให้หมดเลยเนาะ พอเขาเริ่มนี่ไงเขาเริ่มสุกแล้ว เราจะได้ผัดง่ายขึ้น พอเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันที่เราทอดไว้ตรงนี้เหลือเอาออกให้หมดเลยนะครับ เราจะใช้น้ำมันใหม่ทั้งหมดในการผัด เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมกับพริกนะครับ ที่เราเตรียมไว้ตามด้วยนะครับ หมูนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนๆนะครับ ให้เขาสุก เสร็จแล้วเราตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าแห้งก็เติมน้ำอีกได้นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือนะครับ ที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับ เอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากันในกระทะเลย ไม่ต้องผัดนานเพราะเขาสุกอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราเตรียมโหระพานะครับ โหระพาใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกๆนิดหน่อย มีกลิ่นหอมโชยก็ได้ที่แล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่จานเลย แค่นี้เองเห็นไหมเสร็จแล้วเร็วไหม จัดจานไว้รอเลยแล้วก็ราดลงไปเลยนะครับหมู